สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้ค่ะ วันนี้นะคะเราจัดกันมาให้แล้วนะคะสำหรับรถฮาวาวนะคะ ที่หลายๆคนเรียกร้องกันเข้ามานะคะ วันนี้เข้ามาใหม่แล้วนะคะ เข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เลขไมล์วิ่งไปเพียง สองหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น HAVAL JOLION นะคะคันนี้เป็นรุ่น Ultra นะคะ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่น Jolion เลยนะคะคันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในแล้วก็ภายนอกกันค่ะ ด้านหน้านะคะไฟนะคะจะเป็นไฟ daytime นะคะโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะคันนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันนะคะนี่มีเซ็นเซอร์หน้าแบบนี้ มีเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะคะ มีกล้องมองหน้านะคะ แล้วก็ ด้านข้างนะคะล้อแม็กนะคะจะเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ ข้างก็กระจกมองข้างตัวนี้นะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ มีกล้องรอบคันนะคะคันนี้ มี rack หลังคา แล้วก็ติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ภาษีนะคะ หมด สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ใช้ได้กันอีกยาวๆเลย ด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังนะคะ มีเซ็นเซอร์ข้างนะคะ สองจุด เซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดนะคะ แล้วก็นี่คันนี้นะคะ มีกล้องมองหลังแบบนี้ นะคะ เสาอากาศด้านบนนะคะ เป็นแบบครีบฉลาม แล้วก็ฝาท้ายนะคะ คันนี้ฝาท้ายเป็นฝาท้ายธรรมดานะคะน่ะด้านในจะเป็นเบาะสองแถว นะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ อ่ะแล้วก็มาดูสภาพรถ นะคะ สภาพรถดูดีดูสวยนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน อันนี้รับประกันได้เลยนะคะ อ่าด้านหลังนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บแบตเตอรี่ไฮบริด อ่ะส่วนด้านใน เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่า ด้านในนะคะเบาะนะคะอ่าเบาะฝั่งคนขับนะคะ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ แล้วก็คู่หน้านะคะ จะเป็นเบาะระบายอากาศทั้งสองตัวเลย พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ จะมีโลโก้ฮาวาวนี่แอร์แบ็กตรงนี้นะคะ แล้วก็อ่ารับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียงนี่ตรงนี้ได้เลยนะคะ จอนะคะ จอขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ เป็นจอใหญ่เป็นจอ จอ touch screen นะคะ มีระบบนำทางนะคะ ฟัง เอฟ เอ็ม ได้ เอ เอ็ม ได้หมดนะคะ แล้วก็นี่บอกพยากรณ์อากาศอะไรต่างๆ ได้หมดนะคะอ่าแอร์นะคะ เราปรับตรงนี้ได้เลย มี parking sensor นะคะ มีระบบอะไรต่างๆ แล้วก็ด้านล่าง นะคะ เกียร์ เกียร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เราเลือกเกียร์ได้เลยหมุนปรับ อ่า ตัวนี้เบรกมือไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นที่เก็บของนะคะ คันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบเอ็ด กิโลนะคะ มาดูคอนโซลกันบ้าง นี่ภายในและคอนโซลนะคะ ตามขอบประตูนะคะ หรือว่าสภาพเบาะนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าใหม่มากๆ แล้วส่วนทางด้านบนกันบ้างนะคะ ตัวนี้ อ่า นี่ อันนี้จะเป็นที่เก็บของนะคะ แล้วก็เราก็จะมีหลังคานะคะ หลังคาก็จะเป็นสลูปแบบนี้ เปิดสุดได้แบบนี้เลย เปิดได้แบบนี้ อ่าจะเป็นซันรูฟเลยนะคะ เปิดปิดแบบนี้ได้เลย อ่าแล้วก็สำหรับฮาวาลคันนี้นะคะก็จะมีระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วด้วย อ่าแล้วก็มีไฟนี่มีไฟแบบนี้เลย นะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระจกนะคะกระจกจะมี กระจกอะค่ะจะมีทั้งสองฝั่งแบบนี้เลย อ่ะแล้วก็ส่วนด้านหลังของเรานะคะเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านหลังกันดีกว่า สำหรับด้านหลังนะคะเบาะนะคะเบาะดูดีนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าสภาพรถคันนี้นะคะสภาพดีมากๆนะคะพรมนะคะเป็นพรมของฮาวาวเลยนะคะมาจากศูนย์เลย อ่ะรถไม่ได้ใช้งานหนักเลยนะคะคันนี้สภาพเหมือนป้ายแดงเลยต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะมีแอร์หลังนะคะมีที่เสียบ ยู เอส บี อย่างนี้สองจุด นะคะด้านบนนะคะมีไฟแบบนี้ มีไฟแบบนี้แล้วก็สำหรับเบาะแน่นอนพับได้อยู่แล้ว อ่าพับได้แบบนี้เลยนะคะเป็นแบบสี่สิบหกสิบ อ่าแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ นะคะแบตเตอรี่ก็จะเป็นแบบไฮบริดนะคะฝาโปร่งเดิมนะคะ ไม่มีรอยถอดนะคะน็อตไม่มีขยับนะคะ อ่าแผ่นกันความร้อนนะคะดูสภาพได้เลยนะคะว่าไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักมาแน่นอน สำหรับใครนะคะที่กำลังหามองหารถไฮบริดใช้สักคันหนึ่งนะคะคันนี้นะคะแนะนำเลยนะคะ HAVAL JOLION เป็นรุ่นท็อปสุดของ Jolion เลยนะคะเป็นรุ่น Ultra นะคะปี สองพันยี่สิบสาม นะคะเลขไมล์วิ่งไปเพียง สองหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นเองนะคะสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงจริงนะคะราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะแล้วก็ดอกเบี้ยนะคะเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะใครที่สนใจนะคะติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะหรือว่าลูกค้าท่านใดที่อยากจะสอบถามข้อมูลตัวรถเพิ่มเติมนะคะอ่าสามารถติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยแอดไลน์ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ